สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภานะคะ ช่องพระดีดีค่ะ อี พี ที่ สามสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดพระสมเด็จสวยๆนะคะ เป็นแบบมีกรอบกันน้ำนะคะ แล้วก็เป็นแบบไม่มีกรอบนะคะ แบ่งปันองค์ละ สองร้อย บาทนะคะ เป็นแบบไม่ใส่กรอบนะคะ แบบใส่กรอบจะเป็นองค์ละ สามร้อย บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ กดเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ มีแบบเก็บปลายทางนะคะ แล้วก็มีแบบโอนนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสมเด็จเนื้อสีดำนะคะ เป็นสมเด็จเนื้อดำนะคะ เป็นสมเด็จขนมเปี๊ยะนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อดำนะคะ เนื้อแห้งๆเก่าๆเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังชฎานะคะหมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองก็จะเป็นสมเด็จขนมเปี๊ยะนะคะ แบ่งปันสองร้อยบาทนะคะ มีสององค์นะคะ เป็นหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะคะ เป็นหลังชฎาค่ะหมายเลขสามนะคะ จะเป็นสมเด็จนะคะ จะเป็นกับไม้ขีดนะคะ นี่นะคะ หนาๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จกับไม้ขีดค่ะ ต่อไปนะคะเป็น หมายเลขสี่นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะก็คือปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ เป็นชุด สมเด็จมีกรอบแล้วก็ไม่มีกรอบนะคะแบ่งปันองค์ละสองร้อยบาทนะคะ หมายเลขสี่นะคะ หมายเลขสี่ก็จะเป็นสมเด็จ กับไม้ขีดนะคะเกศทะลุซุ้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นเกศทะลุซุ้มนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะเก่าๆเลยนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ นี่นะคะเป็นสมเด็จ กับไม้ขีดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์ที่ห้า หมายเลขห้านะคะก็จะเป็นกับไม้ขีดเหมือนกันนะคะ หมายเลขสามนะคะสี่ห้าจะเป็นสมเด็จ กับไม้ขีดนะคะ นี่นะคะหนาๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขหกนะคะ หมายเลขหกค่ะจะเป็นสมเด็จ พุทธซ้อนนะคะ เป็นสมเด็จพุทธซ้อนนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังชุด พระเบญจภาคีนะคะ หมายเลขหกค่ะ ต่อไปนะคะเป็น หมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะจะเป็นสมเด็จ เบญจรงค์นะคะ นี่นะคะสวยๆนะคะ หลังก็จะเป็นหลัง สองสี่ศูนย์สี่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็น หมายเลขแปดนะคะ หมายเลขแปดนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ คาบไข่นะคะ คาบกุนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ หลังก็จะเป็นตายางค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขเก้านะคะ หมายเลขเก้าก็จะเป็นไกเซอร์นะคะ เป็นสมเด็จไกเซอร์นะคะ หลังก็จะเป็นตายางนะคะ ปั๊มตายางค่ะ หมายเลขสิบค่ะ หมายเลขสิบนะคะ หมายเลขสิบก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ เป็นสีแดงนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ จะเป็นปั๊มตายางนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขสิบสองนะคะ หมายเลขสิบสองค่ะ จะเป็นสมเด็จเนื้อออกสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ แบ่งปันนะคะ องค์ละสองร้อยบาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ มีโอนแล้วก็มีปลายทางนะคะ หมายเลขสิบสองนะคะ หมายเลขสิบสามค่ะ จะเป็นสมเด็จนะคะ เป็นสองหน้านะคะ นี่นะคะจะเป็นสองหน้าค่ะ นี่นะคะเนื้อสวยๆนะคะ นี่นะคะจะเป็นกลับกันนะคะ จะเป็นสองหน้านะคะ หมายเลขสิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์ที่สิบห้านะคะ สิบห้าค่ะ จะเป็นสมเด็จกรอบกันน้ำนะคะ เป็นเกศชโยนะคะ สมเด็จเกศชโยนะคะ เป็นกันน้ำให้เรียบร้อยนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หมายเลขสิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะเป็นองค์ที่สิบหกนะคะ หมายเลขสิบหกค่ะ ก็จะเป็นสมเด็จ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะ หมายเลขสิบหกนะคะ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะ หมายเลขสิบหกนะคะ
พิมพ์โทรมามาก่อนไหมพิมพ์
ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขสิบเจ็ดนะคะ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูเนื้อสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ เกศทะลุซุ้มสวยๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขสิบแปดนะคะ หมายเลขสิบแปดนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ หมายเลขสิบแปดค่ะ เป็นพระสวยๆนะคะ พร้อมกรอบนะคะ หมายเลขสิบเก้าค่ะ จะเป็นสมเด็จเนื้อขาวนะคะ เป็นเกรดเอียงนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ตรงกลางอกก็จะเป็นร่องเลยนะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขยี่สิบนะคะ หมายเลขยี่สิบค่ะ เนื้อแห้งๆนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเส้นใต้ฐานนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็น หมายเลข ยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองค่ะ หมายเลขยี่สิบสองนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะ กดเพิ่ม เพื่อนนะคะ เพิ่มไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หมายเลขยี่สิบสองค่ะ ต่อไปนะคะเป็น องค์ที่ยี่สิบสามนะคะ หมายเลขยี่สิบสามนะคะ หมายเลขยี่สิบสามค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูนะคะ เนื้อสวยๆเก่าๆนะคะ หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็น หมายเลข ยี่สิบห้านะคะ หมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ต่อไปนะคะเป็น หมายเลขยี่สิบหกนะคะ หมายเลข ยี่สิบหก นะคะ เนื้อจะออกเป็นสีเทานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขั้วโตนะคะ สองสีนะคะ หมายเลข ยี่สิบหก ค่ะ หมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นขั้วโตนะคะ สองสีนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นองค์สุดท้ายค่ะ หมายเลข ยี่สิบแปด นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์ หมายเลข ยี่สิบแปด นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ ยี่สิบแปด ค่ะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ คลิปนะคะ ในวันถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ